พังงา หนึ่งในจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย เป็นเมืองที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาและทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงาม หลากหลายด้วยวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แอบไว้ด้วยมนต์เสน่ห์ บนชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันตก ทะเลอันดามัน ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเก้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น แปด อำเภอ สี่สิบหก ตำบล สามร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน จังหวัดพังงามีจำนวนประชากรประมาณ สองแสนหกหมื่น คน สภาพสังคมเป็นสังคมเกษตรกรรม ความเป็นอยู่ของคนพังงานิยมความเรียบง่าย เศรษฐกิจหลักของจังหวัดพังงา ในอนาคตเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ จังหวัดพังงายังเต็มเปี่ยมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งธรรมชาติแบบท้องทะเล ธรรมชาติใต้น้ำ และกลุ่มเกาะสวยงาม เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เช่น อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเล และเกาะน้อยใหญ่ มีเขาหินปูนลักษณะต่างๆ ที่มีความงามแตกต่างกันไป สถานที่ท่องเที่ยวเลื่องชื่อ อย่างเขาตะปู หรือที่รู้จักกันในเกาะเจมบอน ถ้ำลอด เขาพิงกัน และเกาะปันหยี พังงายังเป็นที่ตั้งของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก อย่างอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ ที่งดงามทั้งบนเกาะและโลกใต้น้ำ นอกจากหมู่เกาะต่างๆ ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกแล้ว พื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดพังงาที่ทอดตัวยาวกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ยังมีความงดงามของทิวทัศน์ชายฝั่ง และทิวทัศน์เหนือผิวน้ำ หาดทรายขาวละเอียด ความสงบร่มรื่น ทำให้ใครหลายคนหลงใหลและอยากมาสัมผัสกับธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของที่นี่ จังหวัดพังงา มีเป้าหมายการพัฒนา คือ ศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและสุขภาพ เกษตรยั่งยืน สังคมแห่งการเรียนรู้ สู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะ พังงาแห่งความสุข ประเด็นการพัฒนาจังหวัดพังงา มีสี่ด้านได้แก่ การส่งเสริมคุณภาพการท่องเที่ยวเชิงนิเวศครบวงจร สร้างเสริมและพัฒนาการเกษตร เพื่อสร้างมูลค่าควบคู่การบริโภคและการผลิตอย่างยั่งยืน สงวนรักษา อนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้มีประสิทธิภาพอย่างสมดุลยั่งยืน และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดี ความมั่นคงปลอดภัย เพื่อสร้างสังคมให้มั่นคงและน่าอยู่ จังหวัดพังงามีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ได้แก่ โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณบ้านหางบัว ตำบลโคกกอย อำเภอตะกั่วทุ่ง เพื่อให้มีการพัฒนาพื้นที่ตามผังเมือง รวมชุมชนโคกกอยท้ายเหมืองอย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อการเตรียมพื้นที่รองรับการขยายตัวของเมืองอย่างเป็นระบบ โดยคำนึงถึงสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิตในการอยู่อาศัยของประชาชนในชุมชน โครงการพัฒนาแหล่งน้ำที่สำคัญในเขตจังหวัดพังงา ได้แก่ โครงการอ่างเก็บน้ำลำไตรมาส ตำบลบางเหรียง โครงการอ่างเก็บน้ำลำรูใหญ่ ตำบลลำแก่น เพื่อให้เป็นแหล่งเก็บน้ำไว้เสริมการเพาะปลูกในฤดูฝน การปลูกพืชไร่ในฤดูแล้ง และอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และยังบรรเทาปัญหาอุทกภัย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการก่อสร้างท่าอากาศยานพังงา ในพื้นที่อำเภอตะกั่วทุ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการขยายตัว ให้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โครงการศูนย์กลางการท่องเที่ยวและนันทนาการชายฝั่งแห่งเมืองพังงา เดอะพาร์คเขาหลัก เป็นการพัฒนาพื้นที่รกร้างไม่ได้ใช้งาน ให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่รองรับกิจกรรมเพื่อการท่องเที่ยว การนันทนาการของคนในชุมชน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ พื้นที่ชายฝั่งทะเลและพื้นที่วางไข่ของเต่ามะเฟือง จังหวัดพังงา มีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย เพื่อฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัด ได้แก่ กิจกรรม Le Tap Thailand by Tour de France สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรวมนักปั่นจากทั่วโลก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วม สองพัน คนจาก ยี่สิบสาม ประเทศ กิจกรรมบางสักบีชเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง ที่มีกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Music Show SUP and SUP Skate Training โดยสร้างรายได้ให้กับจังหวัดมากกว่า ห้าสิบ ล้าน กิจกรรม Surf Festival ณ หาดปะการัง ซึ่งเป็น Surf Town Destination ที่มีเหล่านักโต้คลื่นมากกว่า สองพัน คนมาร่วมกิจกรรม กิจกรรมพังงาบีชรันอินเตอร์เนชั่นแนลฮาล์ฟมาราธอน สองพันยี่สิบสอง ณ หาดท้ายเหมือง เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายในทุกกลุ่มวัย ทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเปิดมุมมองจังหวัดพังงา ให้เป็นที่รู้จักในมุมมองใหม่จากทั่วโลก ในรูปแบบ Sport City การพัฒนาเกาะคาเขาให้เป็นพื้นที่พิเศษ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจชุมชน ภายใต้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาภาครัฐ และความต้องการของชุมชนท้องถิ่น